สวัสดีค่ะ สกายมาเดียฮัสเลอร์ค่ะ อายุ 21 ปี อยู่ทีมพี่บีค่ะ สดใสร่าเริง ตอนแรกสองจิตสองใจว่าจะเลือกพี่ลูกเกดหรือว่าพี่บี พี่บีเขาเก่งเขาอะไรอยู่แล้วแล้วเราก็ไว้ใจเขาอยู่แล้วค่ะ ชินค่ะโดนด่าไม่เป็นไรด่ามาเลยหนูจะทำให้ดีที่สุดค่ะ จะไม่ทำให้พี่ผิดหวังแน่นอน ก็ให้กำลังใจหนูเข้ามาเยอะๆนะคะ
ค่ะมอสซัมค่ะชนันชิดารุ่งเพชรรัตน์อยู่ทีม B ค่ะ ดีใจมาก ไม่คิดเลยว่าจะได้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้อยู่ทีม B ด้วยเลิศเป็นแฮชแท็กลูกสั่งแม่บีค่ะ จะได้เป็น The Face ไหมอะหรอ ก็ไม่รู้สินะทำหน้าแบบพี่บีปีที่แล้วได้ปะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเทียอยู่ทีม B นะคะ พอพี่บีเลือกเทียแล้วนะคะ คิดว่าพี่บี เขา จะปั้นเทีย ในหลายด้านเทียคิดว่าเทียเป็นแนวออกเปรี้ยวๆเฮฮาขอบคุณมากเลยพี่บีที่เลือกหนูนะคะ เทียจะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะ ทีม B จะต้องสู้สู้ให้ไหวเลยปีนี้
ชื่อทัพทิมนะคะ อายุ 23 ปีอยู่ทีมพี่บีค่ะ เป็นคนสบายๆขี้เล่นนิดหน่อยถ้าสนิทก็อาจจะ เป็นคนพูดมากค่ะ แต่จริงๆก็อยากอยู่ทีมพี่บีนี่แหละค่ะ ขอบคุณพี่บีค่ะ ที่เลือกหนูเข้ามาอยู่ในทีม หนูจะทำทุกๆแคมเปญให้ดีที่สุด รอดูแล้วกันค่ะ ไม่พูดอะไรมาก
สวัสดีค่ะ ชื่อข้าวนะคะ อยู่ทีมพี่บีค่ะ ก็จะชอบแนวเท่เปรี้ยวแล้วก็แบบ boy ๆค่ะ ความจริงแล้วก็มีพี่บีอยู่ในดวงใจ แล้วก็พอได้อยู่ทีมพี่บีก็รู้สึก มัน ดีใจมากค่ะ จะเอาสิ่งที่พี่บีสอนแล้วก็ คอยเตือนนะคะ ไปปรับปรุงแก้ไขแล้วก็พัฒนาตัวเองค่ะ จะทำให้ดีที่สุดนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆ แล้วก็ทุกๆคนเอาใจช่วยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ